คิดลบลบแบบนี้กะมีเนาะ ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมที่มีแฟนคลับ FC ส่งเข้ามาให้นะครับผมเนาะแคปเข้ามาให้พี่น้อง ถึงคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งใต้คลิปคลิปหนึ่งก็แล้วกันบ่าวอีสานละงึดพี่น้องเอ้ยความคิดแบบนี้ก็มี ซึ่งถ้าท้าวความไปเนาะครับผมเนาะก่อนหน้านี้เราจะเห็นน้องๆนะครับผมเนาะที่อยู่อ่าวงสองมาให้กำลังใจอ่าพี่ๆวงหนึ่งนะครับผม หรือถ้าเว้ากันตรงๆก็น้องฟ้าใสเนาะครับผมเนาะมาให้กำลังใจอีหล่าน้อยเราอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูในวันนั้น และน้องฟ้าใสได้มีโอกาสเดินทางไปที่อ่าบ้านอีหล่าน้อยเราแล้วก็ไปพบไปพ้อกับแม่หน่อยก็ได้คำบอกคำสอนจากแม่หน่อยมาพอสมควร มันก็มี FC บางคนเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานบ่รู้ดอกว่าเป็น FC ใคร เป็น FC จริงไหม หรือแอบอ้างเข้ามาสร้างความแตกแยก คอยจับผิดพี่น้อง คอยจับผิดศิลปิน คอยจับผิดผู้นั้นผู้นี้ โดยล่าสุดได้เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้พี่น้อง เขาด่าแฟนคลับนักร้องวงหนึ่งคนหนึ่งที่เมื่อไม่นานมานี้มีนักร้องวงสองไปหาแล้วแฟนคลับนักร้องวงหนึ่งคนนั้น โปรดยอดวิวซั่นเด้พี่น้องใช้คำว่าโปรดยอดวิว พุ่งแป๊บหนึ่งแลกกับการห่างเหินกับนักร้องวงสองที่แฟนคลับนักร้องวงหนึ่งคนนั้นไม่โปรด ยังไม่รู้ตัวอีกว่าซั่นเดะ ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับผมเนาะเดาบ่ยากดอกเนาะครับผมเนาะว่าคอมเมนต์ถึงใครก็คือจั่งบ่าวอีสานว่าไปล่ะพี่น้อง นักร้องวงสองก็น่าจะหมายถึงน้องฟ้าใสเนาะครับผมเนาะที่มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนั้นที่อ่าเล่นอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูแล้วน้องฟ้าใสก็อ่าบ้านอยู่ใกล้เนาะครับผมเนาะแล้วมื้อนั้นก็เป็นวันหยุดอ่าของวงสองอ่าไม่มีงานน้องฟ้าใสก็เลยเดินทาง มาเพื่อให้กำลังใจพี่ๆวงหนึ่งแล้วก็ได้มีโอกาสเนาะครับผมเนาะมาให้กำลังใจอีหล่าน้อยเราหน้าเวทีก็ส่ำเนี่ยพี่น้อง ผมก็บ่เข้าใจกันว่าทำไมต้องไปโจมตีเด็ก เด็กน้อยเพิ่นมาให้กำลังใจวงหนึ่งซึ่งเป็นวงไอดอลของเขา เขาก้าวเข้ามามาอยู่วงสองได้เพราะอะไร เพราะเขาเห็นวงหนึ่งเป็นต้นแบบ เพราะเขาเห็นอีหล่าน้อยเราเป็นต้นแบบ เขาอยากเป็นเหมือนน้อง เขาอยากเป็นคือจั่งอีหล่าน้อย การมาให้กำลังใจคนในองค์กรเดียวกัน ที่อยู่ร่วมกับองค์กรเดียวกัน มันผิดเหรอ ถามกลับไป มันผิดอยู่บ่ที่มาให้กำลังใจคนในองค์กรเดียวกัน แล้วอีกอย่างแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง เขาพร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะ support น้องๆที่มีความฮักความแพงต่อศิลปินที่เขาฮัก มันผิดอยู่บ่อยากถามกลับไปคือกันเนาะครับผมเนาะอ่าการที่ เอฟ ซี ของศิลปินวงหนึ่งจะสนับสนุนศิลปินวงสองมันผิดบ่มันผิดตรงใดบอกข่อยแหน่มันผิดตรงใดคอมเมนต์กันเข้ามาแหน่บ่าวอีสานก็เห็นหลายๆคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะที่บ่าวอีสานเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอ่าน้องฟ้าใสกันอ่าเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับที่ทางครูเอที่ทางอ่าแม่พีทออกมาโพสต์คือกันเนาะครับผมก็สิมีคนประเภทหนึ่งที่เขามาคอมเมนต์มักเขามาคอมเมนต์ว่า ทิ้งเพื่อนเวลาเพื่อนเจอดราม่าแล้วกระโดดไปวงสองอ่าไม่สนใจเพื่อนบอกเลยคอมเมนต์แบบนี้คุณมีเจตนาที่จะสร้างความแตกแยกชัดเจนบ่าวอีสานเว้าอยู่เสมอพี่น้องแล้วก็บอกอยู่เสมอว่า ช่องบ่าวอีสานไม่เคยโจมตีเด็กคนไหนบ่เคยโจมตีศิลปินท่านใด และทางช่องบ่เคยเฮ็ดแบบนั้นพร้อม แต่จะมี เอฟ ซี บางคน เอฟ ซี บางกลุ่มก็แล้วกัน ที่พยายามสร้างความแตกแยก ซึ่งตัวน้องๆตัวศิลปินเองบ่ฮู้เรื่องหยังนำ ตัวน้องๆตัวศิลปินเอง เขาไม่ได้มีอะไรกันก็เว้าย้ำอยู่เสมอว่าไม่ได้มีอะไรกัน บางครั้งบอกกันเลยว่าการที่ศิลปินวางตัวลำบากเนาะครับผมเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับนี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ มันก็มีส่วนด้วยกัน เอฟ ซี แฟนคลับสร้างพลังบวก สร้างมุมบวกบวกสร้างความฮักอ่าความเอ็นดูนะครับผมเนาะต่อองค์กร ศิลปินก็เกิดความฮักความเอ็นดูต่อองค์กร อันนี้บอกกันเลยว่าบ่าวอีสานขอชื่นชมนะครับผมเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่สร้างความฮักความแพงความสามัคคีเนาะครับผมเนาะให้ต่อองค์กร ให้ต่อตัวศิลปินเอง ให้ต่อบุคคลในองค์กรเองบ่ว่าจะเป็นอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเลี้ยงน้ำทีมงาน แฟนคลับของ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งเลี้ยงลูกชิ้นเลี้ยงขนมทีมงานเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวทีมงาน นี่คือการสร้างนะครับผมเนาะความฮักและความสามัคคีในองค์กร ที่ส่งผ่านในรายชื่อของน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะอะไรเขาสร้างบรรยากาศ เพื่ออยากให้บรรยากาศในวง อยากให้บรรยากาศในองค์กร มีแต่ความฮัก ความเอ็นดูซึ่งกันและกัน มีแต่ความฮักความสามัคคี การทำงานเนาะครับผมเนาะในพื้นที่ทำงาน ในองค์กรในการทำงานนี่พี่น้อง บรรยากาศมันสำคัญที่สุด สิ่งแวดล้อมรอบข้างมันสำคัญที่สุด ถ้ามีแต่คนฮัก คนเอ็นดู มีแต่ความฮักความสามัคคี ใครๆเขาก็อยากทำงาน ผู้ใดก็มีกำลังใจในการทำงาน แต่ถ้าวันไหนมี เอฟ ซี ที่อัดแต่พลังลบ อัดแต่มุมมองลบๆให้กับศิลปิน แล้วคิดดูว่าศิลปินที่คุณบอกว่าคุณชอบคุณสนับสนุน เขาจะมีพลังบวกในการเดินข้างหน้าบ่ เขาจะมีพลังบวกในการทำงานไหม ทำงานแล้วมีความสุขไหม อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดเนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานเป็นหยังจั่งบอกว่ามักความคิดมักเมสเซจของทางน้องหมิว อ่า รัชดาภรณ์เนาะครับผมเนาะ ที่น้องหมิวออกมาโพสต์เกี่ยวกับความฮักความแพงในองค์กรเนาะครับผมเนาะ เกี่ยวกับ อ่า หน้าที่ของเจ้าของ จุดยืนของตัวเอง หน้าที่ของตัวเอง โอกาสที่ได้รับ พื้นที่ทำงานที่อยากให้เป็น ที่น้องหมิวได้ออกมาโพสต์ เป็นหยังบ่าวอีสานจั่งบอกว่าชอบความคิดของน้องหมิว การที่ที่เราทำงานหรือที่ทำงานของเรา มีแต่คนฮักกัน มีแต่ความฮักความสามัคคีพี่น้อง การทำงานมันจะมีความสุขมาก และใครๆก็อยากมาทำงานด้วย อยากมาร่วมงานด้วย นี่ล่ะเป็นหยังบ่าวอีสานจั่งบ่เฮ็ดคลิปที่ อ่า มีการโจมตีศิลปิน โจมตีน้องๆ เพราะอะไร เพราะบ่าวอีสานเป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อมีการโจมตีคนอื่น มันก็ย่อมมีการโจมตีกลับคืนมาอยู่แล้ว คือจั่งเราตีลูกปิงปองอัดกำแพงล่ะ มันก็ต้องเด้งกลับมาหาเราอยู่แล้ว มันก็ต้องเด้งกลับมาอยู่แล้ว อันนี้ขอชื่นชมเนาะครับผมเนาะ เอฟ ซี พลังบวก เอฟ ซี พลังเงียบ ที่ต่างสร้างเนาะครับผมเนาะ อ่า พลังบวก มุมมองบวกบวก ต่อศิลปินและต่อ เอฟ ซี ด้วยกัน อันนี้เราบ่ได้โทษเด้อพี่น้อง ไม่ได้โทษ เอฟ ซี ของใคร และอาจจะไม่ใช่ เอฟ ซี ของศิลปินคนไหนด้วยซ้ำที่เข้ามาคอมเมนต์ลบๆ คือจั่งบ่าวอีสานยกตัวอย่างมา อาจจะเป็นพวกที่แอบแฝง อาจจะเป็นพวกที่อยากเข้ามาสร้างประเด็นเนาะครับผมเนาะ ให้มีการแตกแยกกันก็ได้ มาร่วมกันสร้างพลังบวกดีกว่าพี่น้อง มาร่วมกันสร้างบรรยากาศเนาะครับผมเนาะ ในการเบิ่งหมอลำ ให้มันสนุก ให้มันม่วน ให้มันมีความสุข เหมือนกับวันแรกที่เราเข้ามาดีกว่าไหม ศิลปินที่เราเชียร์ก็จะได้มีความสุข จะได้วางตัวไม่ลำบาก อันนี้ก็ขอฝากไว้เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานไม่สนับสนุนดราม่าพี่น้อง เราบ่สนับสนุนดราม่า แต่ถ้ามีใครมาพูดเซาะเนาะครับผมเนาะ อ่า ศิลปินที่เราฮัก เราก็พร้อมที่จะตอบโต้ เราจะตอบโต้เป็นคนๆไป เราไม่ตีรวม และไม่ก้าวก่ายถึงศิลปินนะครับผมเนาะ อันนี้คือความคิดของบ่าวอีสาน ส่วนพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใด อาจจะเห็นต่างกับบ่าวอีสาน อันนี้เราก็บ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะ แต่ว่านี่คือความคิดของบ่าวอีสาน อยากสร้างพลังบวก คิดฮอดมื้อแรกที่เข้ามาแล้วเรามีความสุข คิดฮอดมื้อแรกที่เข้ามาเบิ่งแล้วเรายิ้มได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคิดส่วนตัวของบ่าวอีสานก็แล้วกันพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม